ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีศิษยานุศิษย์ด้วยโควิด -19 นะครับ ฟังข่าวทุกวันนะ แพร่กระจายอย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังส่งผลกระทบทางด้านจิตใจ ทางด้านของเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ความเป็นอยู่ปากท้องนะมันถึงกันไปหมดนะครับ โควิดหลายท่านตกงาน หลายท่านว่างงานนะครับ หลายท่านต้องกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ครอบครัวบางครอบครัวไม่มีรายได้นะครับ ต้องยังไงอะหันหน้าไปกู้หนี้ยืมสินก็มีนะครับ แล้วก็ต้องฉกชิงวิ่งราวก็มีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเขาเรียกว่าหลอกลวงนะครับ ในกลุ่มพระเครื่องค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับปลอมเป็นทนายเป็นทนายบ้าง เป็นนายหน้าบ้าง เป็นเจ้าหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง เรียกเก็บเงินบ้างนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องยังต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันเนาะวัตถุมงคลที่ผมแจกไปนะครับ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บางท่านนะครับ แจกไปเนื่องจากว่าปัญหาโควิดนี่แหละนะครับ ในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่นะครับ แล้วก็สภาพจิตใจนะ หลายคนไม่มีที่พึ่งนะครับ หลายคนต้องการเขาเรียกว่าที่พึ่งทางใจนะ อะไรก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันมีบางอย่างนะที่พูดไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกี่ยวกับโควิดนะ อันนี้ผมฟังจากปากของคนที่มีประสบการณ์เป็นบางคนนะ คนที่ใกล้ชิดนะครับ ในใกล้ชิดหลวงพ่อด้วยนะครับสำคัญมากนะครับวัตถุมงคลที่แจกไปนะ ใครที่ได้นะครับ มันอธิษฐานนะ มันระลึกถึงนะครับ ทุกเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับนะ ผมเชื่อว่าอะไรดีๆนะครับ มีมาแน่นอน หรือถ้าไม่มีมานะครับ เรื่องร้ายๆไม่เกิดขึ้นแน่นอน หรือถ้าเกิดขึ้นนะครับ จากหนักก็อาจจะเป็นเบา อยู่ที่เราศรัทธาหรือไม่ศรัทธาแค่นั้นเข้าสู่คลิป เข้าสู่คอนเทนต์ที่จะทำนะครับ ก็อารัมภบทก็พร่ำเพรื่อไปสักพักหนึ่ง คลิปนี้นะ แท้ ทันนะครับ ที่สำคัญถูก อันนี้ผมต้องหยิบเขาเรียกว่า หยิบตลับนะ ตลับในตู้มาเปิดนะ จริงๆหลายท่านเคยมาส่องแล้วนะเปิดตลับ ไม่ใช่เปิดผอบนะครับ เปิดตลับ ตามคอนเทนต์เลยนะครับ วันนี้แท้ทันนะ ที่สำคัญก็คือ ถูกนะครับ มีอะไรบ้างที่เก็บไว้นะ ก็มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ปี 55 นะ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อนะครับ ก็มีอยู่ 2 เนื้อนะครับที่มีนะ มี ทองเหลืองกับทองแดงนะครับ นี่แท้ทันนะครับ หมื่นมนนะครับหมื่นมนหรือว่ากฐินของวอชิงตันดีซีเนี่ยรุ่นนี้ก็ทันนะทันหลวงพ่อนะครับ คำว่าแท้ทันหมายความว่าหลวงพ่อท่านยังไม่มรณภาพนะครับ แต่ว่าท่านอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อเจิมบล็อก แท้ทันนะกฐิน58นะ58นี่ทันแน่นอนนะครับ มี ทองแดงทองดำแล้วก็มีทองแดงปลิวไฟหาค่อนข้างจะยากนะครับ หลายท่านสอบถามมาว่า เนี่ยนะยันตัวเนี้ย เห็นวัตถุมงคลแล้วก็นึกถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นสหายธรรมกันนะครับ กฐิน58นี่มีรูปแบบความสวยงามอีกคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เหรียญเจริญพรนะเจริญพรนะครับ นี่ก็ทันแน่นอนนะครับ เจริญพร ปี52นะครับ อันนี้เนื้อเงิน นะครับ กฐิน54นะครับ เนื้อทองเหลืองแต่ว่าผิวจะเปิดหน่อย อันนี้แท้ทันแน่นอนนะครับ54มี นะกฐิน56นะครับ เป็นรูปหล่อนะเนื้อทองเหลืองนะครับ วัดตะโกแท้ทันนะครับ เลี่ยมทองนะครับ เหรียญเขาเรียกว่า เหรียญด้านหลังพระศิวลีนะครับ ปีรู้สึกว่าจะ37ไม่แน่ใจนะครับ แท้ทันแน่นอนนะครับ รูปหล่อรุ่น4นะครับ ปี39นะครับ แท้ทันแน่นอนนะครับ เหรียญพนมมือหันข้างนะครับ ปี59นะครับ นะ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเหรียญอายุวัฒนมงคล59นะครับ เหรียญนี้นะ จริงๆผมเก็บค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เก็บทั้ง2บล็อกเลยนะครับ มีทั้งบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกลายแตกนี่เห็นไหม นี่นะบล็อกไหลตรงนี้จะแตกแล้วก็เป็นบล็อกธรรมดานะบล็อกลายแตกนิยมนะครับ ผมเก็บค่อนข้างจะเยอะนะครับรุ่นนี้เก็บเยอะมากเมื่อก่อน เก็บเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับ แบ่งจากน้องมานะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับ หลวงพ่อพนมมือเหมือนกับนั่งอธิษฐานจิตหรือว่าอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะครับ เหมือนหลวงพ่อท่านให้พรนะผมเก็บ เยอะจริงนะครับ เยอะจริงแล้วก็มีคนมาขอแบ่งไปนะ แล้วก็เหลือไม่กี่เหรียญนะครับ เหลือประมาณสัก10กว่าเหรียญเองนะครับ เหรียญนี้จริงๆมีความคลาสสิกมากนะครับ นี่นะ สวยงามนะด้านหลังเป็นไก่นะครับไก่ชนด้วยนะครับ เกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้นะครับแล้วก็กฐิน พระราชทานกฐิน59นี่นะครับ สีก็จะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับ การเก็บรักษานะครับบางองค์โดนอากาศโดนแดดโดนความชื้นนะ ก็จะไม่สวยหรือว่าจะซีดนะครับ กฐิน59นี่เก็บเยอะมากนะครับ พระราชทานเนี่ยเมื่อก่อน ซื้อมาเหรียญละ800-900เหรียญละพันนะเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยไล่เก็บอยู่แถวหน้าวัดอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับเก็บมาเยอะนะผมเก็บมาเยอะเลยแล้วก็ มีคนมาขอแบ่งบ้างนะครับแล้วก็ออกไป เยอะพอสมควรนะ เหลือรู้สึกว่าประมาณ10เหรียญได้มั้งนะครับแต่ว่าพนมมือหันข้างเนี่ยเก็บเยอะมากทั้ง2บล็อกเลยนะครับ เนาะ กฐินหมื่นมนนะครับวอชิงตันดีซีนี่ก็สวยงามเข้มขลังเรียนประสบการณ์ด้วย นะครับนี่ เหรียญ รวยยั่งยืนที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนี่ก็สวยนะครับด้านหลังเป็นไก่นะครับ นี่นะ สวยมากนะเหรียญนี้นะ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ ก็มีเก็บนะมีเก็บเยอะอยู่นะครับ เหรียญหน้านมนะครับ หน้านมก็จะมีทั้งเนี่ยวัดหัวคุ้งนะครับออกมานะ ด้านหลังนะครับ ตำบลไผ่ล้อมนะวัดหัวคุ้งตำบลไผ่ล้อมภาชีนะครับ นี่นะเหรียญหน้าหนุ่มนะครับ ของวัดหัวคุ้งนะ นี่ก็น่าเก็บนะครับอันนี้ ก็หน้าหนุ่มเหมือนกันนะครับเหรียญปี24นะปี24มีทองแดงลมดำแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นอัปปาก้าเหรียญหนึ่งนะครับนี่นะ ก็ยังเก็บไว้นะยังเก็บไว้หลายท่าน มาขอแบ่งไม่อยากจะแบ่งนะครับ กฐิน57อ้าว ก็ยังมีอยู่นะกฐิน57นะครับ แล้วก็กฐิน42นี่ก็มีนะครับ42ก็มีเช่นเดียวกันนะ <laughs> ดูแล้วส่วนมากจะเหรียญกฐินเหรียญแจกทานอ่ะจะค่อนข้างเยอะ นี่เหรียญบูชาครูนะครับสำคัญเลยนี่ เหรียญบูชาครูโอ้สาธุยังเหลือด้านหลังเป็นพ่อแก่นะครับ พิธีบูชาครูนะครับปี 2556นะปีชนะจนนั่นแหละนะครับหลวงพ่อรวยท่านทรงไหว้ครูนะครับครอบครูนะครับ แล้วก็เหรียญ สร้างอุโบสถนี่นะครับนี่นะของ รู้สึกว่าจะเป็น วัดซึกนะครับ ที่ระลึกงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะ นี่ก็ สวยงามนะเข้มขลังเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะเหรียญหลวงพ่อเนี่ยเหรียญสร้างอุโบสถเนี่ยนะครับผมบอกเลย ประสบการณ์นะประสบการณ์นะครับ ยิ่งเหรียญหมื่นมนเนี่ยที่ใครบอกว่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันทันนะครับทันนะหลวงพ่อท่านอาพาธอยู่โรงพยาบาลท่านเจิมบล็อกนะครับเจิมบล็อกให้ นะครับแล้วก็กฐิน60นะหลวงพ่อท่านก็เจิมบล็อกนะครับ ด้านหลังเป็นถุงเงินถุงทองบางคนบอกว่าเหรียญมหาลาภ2ก็ คล้ายๆกันนะครับ42 42แล้วก็60นะครับก็มีนะ ผมก็ยังเคยเอาขึ้นคอเลยเนี่ยเหรียญกฐินเนี่ยนะครับ ก็ใส่เกศาจีวรใส่สายสิญจน์ไปซะนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับก็มีอยู่นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับ ของดีของเก่าเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นะวัดหนองเป้านะครับ เป็นของดีปีลึกนะถึงจะออกวัดอื่นแต่ว่า ด้านหลังเหรียญพระเจ้าตากนะครับ เหรียญพระเจ้าตาก เหรียญอันนี้สตามวานนะครับ100 วันเนาะ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ นี่เม็ดแตงนะครับ ไตรมาส53นะครับ เนี่ย สวยนี่ก็ สุดยอดราคาเหรียญเป็นเหรียญเล็กที่ราคาแรงมากนะครับ เหรียญกฐิน60กับ42ผมก็มีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ58นี่ก็ ทองแดงสวยๆก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับยังไม่ใจอ่อน พระผงนะครับ นี่ก็ยังมีนะสร้างอุโบสถนะครับ นี่นะฝังลูกนิมิตนะครับ ของดีปีลึกนี่ก็ยังเก็บ ยังแอบเก็บไว้อยู่นะครับ ก็อยู่ในกล่องด้วยนะครับแล้วก็พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ รุ่นนี้เหรียญนี้ ไม่ธรรมดานะจานตูดด้วยนะครับหลวงพ่อจาน นะ แล้วก็ รูปหล่อรุ่น4ก็ยังมีอยู่นะครับ เหรียญ ขวัญถุงเนี่ยผมออกไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับนี่นะที่แถมไปแล้วก็ที่แจกไปนะครับ ก็เหลือไม่กี่เหรียญนะครับก็เก็บไว้นะ รู้สึกว่าจะหลุดออกมาจากซองนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ สนใจอะไร ยังไงทักมาแล้วกันนะครับ Facebook Line ใต้คลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ